สวัสดีครับ นี่คือ S-DIMENSION นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ หก โน้ตบุ๊ก ทู in วัน จอทัชสกรีนได้พับได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับในราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท อัปเดตล่าสุดเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊ก ทู in วัน นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่ค่อนข้างชอบความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานในรูปแบบแท็บเล็ตนะครับที่สามารถทัชสกรีนได้นะครับแล้วก็ใช้เป็นคีย์บอร์ด on screen ได้เลยนะครับคือเราไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดตัวเครื่องเนี่ยเราก็สามารถใช้เจ้าเครื่องโน้ตบุ๊ค ทู in วัน ตัวนี้ได้นะครับหรือจะเป็นการใช้งานเช่นโหมดกางเต็นท์ต่างๆนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือบางรุ่นอาจจะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับกล้องหลังก็สามารถถ่ายภาพได้นะครับใช้งานใกล้เคียงกับตัวแท็บเล็ตเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัว โอ เอส นะครับที่ได้มาก็จะเป็น Windows เท่านั้นเองนะครับหรือในบางรุ่นนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของการถอดจอและคีย์บอร์ดแยกออกจากกันได้นะครับแบบนี้ก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับส่วนในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำรุ่นอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามารับชมในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับตัวรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ก็เรามาอยู่กับตัว ASUS นะครับเป็นซีรีส์ Expert Book รหัสรุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัว บี สามสี่ศูนย์สอง เอฟ อี เอ นะครับ อี ซี ศูนย์ห้าสี่สาม ดับเบิลยู เอส นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นในระดับกลุ่ม Business นะครับหรือว่าเน้นไปทางพวกกลุ่มธุรกิจก็เรียกได้ว่า body ก็ดูค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความที่เขาค่อนข้างหนานิดนึงนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นนะครับแต่แน่นอนนะครับความหนาแบบนี้นะครับพอร์ตของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างครบเลยนะครับพอร์ตต่างๆที่เครื่องอื่นไม่มีนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ก็จะมีให้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของที่เก็บปากกาด้วยนะครับคือเขาจะมีที่เก็บปากกาในตัวนะครับบางรุ่นเนี่ยหรือส่วนใหญ่เลยนะครับปากกาก็จะแยกกับตัวเครื่องนะครับก็คือเราต้องเก็บแยกต่างหากนะครับก็จะไม่ได้มีที่เก็บในตัวเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับหรือหลายๆรุ่นเนี่ยไม่ได้มี magnet มายึดปากกานะครับแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ magnet นะครับแต่เป็นช่องเสียบเก็บที่ตัวเครื่องเลยนะครับก็รุ่นนี้มีมาให้แต่ปากกาเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับปากกาของเขาจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ stylus ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใหญ่เหมือนตัวอื่นนะครับแต่ว่าได้เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับก็ชาร์จไฟผ่านการเสียบเลยนะครับส่วนบริเวณฝาหลังนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับวัสดุอลูมิเนียมนะครับจะมีเรื่องของกล้องหน้าและก็กล้องหลังด้วยนะครับบริเวณกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีชัตเตอร์ปิดกล้องนะครับส่วนกล้องหลังก็ได้ความละเอียดนะครับที่ สิบสาม ล้านพิกเซลเลยแล้วก็ยังมาพร้อมกับชิป ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นชิปที่เน้นรักษาความปลอดภัยต่างๆของตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์หรือว่าการเข้าอะไรต่างๆของตัวเครื่องนะครับชิปตัวนี้ก็ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเลขนะครับอยู่ที่บริเวณ touchpad ด้วยนะครับก็คือเขาใช้ชื่อว่า Number Pad สองจุดศูนย์ นั่นเองคือเราสามารถกดเปิดตัวเลขนะครับที่ touchpad แล้วก็ใช้งานเหมือนแป้นตัวเลขได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องตัวสเปคกันนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู รุ่นนี้นะครับก็ใช้เป็นตัว Intel Core ไอ สาม Gen สิบเอ็ด นะครับเป็นตัว หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า จี สี่ นะครับ ซี พี ยู เป็นสอง Core สี่ Thread นะครับตัว RAM จะเป็น สี่ กิกะไบต์ นะครับก็จะเป็น ดี ดี อาร์ สี่ แบบ on board มานั่นเองตัว Storage นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ สอง ร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับแบบ พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี นะครับการ์ดจอเป็น ไอ จี พี ยู นะครับ Intel ยู เอช ดี Graphics ตัวจอเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับเป็น ไอ พี เอส แล้วก็ Touch Screen ได้นั่นเอง ส่วนตัว Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Wi-Fi หก แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเป็น สาม เซลล์ ห้าสิบ วัตต์ hour นะครับต่อมาเราก็มาดูพอร์ตตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับบริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็เริ่มที่ ยู เอส บี Type C นะครับจำนวน สอง ช่องเป็นพอร์ต Thunderbolt สี่ ด้วยนะครับก็จะเป็น Type C นะครับที่สามารถชาร์จได้นะครับหรือว่ารองรับในเรื่องของตัว พี ดี Charge นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ได้ชาร์จที่เป็น Type C ด้วยนะครับเรียกได้ว่ารองรับในเรื่องของการใช้พวก power bank ต่างๆด้วยนะครับสำหรับตัว Type C ตัวนี้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับหนึ่งช่องนะครับแล้วก็ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ เอ หนึ่งช่องนะครับซึ่งก็จะอยู่ข้างๆกับที่เก็บปากกานั่นเองนะครับส่วนบริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะเริ่มที่พอร์ต LAN หรือพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับหนึ่งช่องนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type A สองจุดศูนย์ หนึ่ง ช่องนะครับแล้วก็ส่วนท้ายสุดเลยนะครับส่วนที่อยู่ข้างๆกับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ยเขาก็จะเป็นตัว Audio Combo Jack นั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนตัวราคารุ่นนี้นะครับก็ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยถือว่าแพงมากๆนะครับแต่เท่าที่ผมไปเช็คดูในหลายๆร้านใน Shopee ที่เป็นพวกร้านค้าแนะนำนะครับหรือว่าร้าน Official ที่เป็นทางการเนี่ยก็เหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต้นๆนะครับจนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทกลางๆก็แล้วแต่ร้านนะครับแต่ว่าร้านที่ผมไปเช็คมาที่เป็น Official ของ ASUS เองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปด บาทอะไรประมาณนี้นะครับแหมมีเศษ แปด บาทด้วยนะครับส่วนประกันของเขานะครับก็ได้เป็น On-Site Service สาม ปีตามสไตล์ Series Expert Book นะครับก็ต้องบอกว่าราคา หมื่นหกพัน ประกัน สาม ปี On-Site เนี่ยคุ้มมากๆนะครับแล้วก็ได้เรื่องของประกันอุบัติเหตุตามสไตล์ ASUS หนึ่ง ปีแรกด้วยนะครับทีนี้ก็แน่นอนนะครับจุดเด่นรุ่นนี้เนี่ยก็บอดี้ดูแข็งแรงนะครับทนทานก็ผ่านมาตรฐานพวก military grade ต่างๆนะครับมีพอร์ตค่อนข้างครบนะครับมีตั้งแต่พอร์ต LAN นะครับแล้วก็ Type C สอง ช่องก็มีให้นะครับประกันได้เป็น สาม ปี On-Site ด้วย แล้วก็มี Microsoft Office Home and Student นะครับในตัวถ้าเกิดใครที่ใช้โปรแกรมพวกนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองเงินเพิ่มเลยนะครับทีนี้จุดสังเกตนะครับก็แน่นอนอัพแรมไม่ได้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น ดี ดี อาร์ สี่ on board นะครับแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็นระดับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเก่าอะไรด้วยนะครับถ้าเกิดเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม แบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่เอาไปใช้งานพวก multitasking หลายๆหน้าต่างนะครับ สี่ห้า หน้าต่างพร้อมๆกันเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของตัวแรมแล้วก็เรื่องของตัว ซี พี ยู หน่อยนะครับว่าถ้าเกิดใครใช้แบบระยะยาว อันนี้ส่วนตัวมองว่าอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับกับสเปคของเขาแต่ถ้าเกิดใครที่เอาไปใช้งานระยะสั้นๆนะครับใช้งานไม่ได้ยาวมากนะครับราคา หมื่นหกพัน แล้วก็ได้ออปชันต่างๆ ที่เป็นแบบนี้นะครับทัชสกรีนได้อเนกประสงค์ในเรื่องของการใช้งาน ผมก็มองว่ายังค่อนข้างคุ้มอยู่ถ้าเกิดใครที่เอาไปใช้งานเบาๆจริงๆ Presentation PowerPoint เล็กๆ น้อยๆนะครับก็พอได้นะครับสำหรับตัว Expert Book ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้ระยะยาวนะครับก็แนะนำเพิ่มงบไป สองหมื่น ต้นๆจะดีกว่านะครับ รุ่นต่อมารุ่นที่สองนะครับเป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน จากทาง Lenovo นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัว Series Flex ห้า นะครับรหัสจะเป็นตัว สิบสี่ เอ บี อาร์ แปด แล้วก็สี่ตัวท้ายเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์หก วาย ที เอ นะครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับก็ได้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับทั้งเครื่องเลยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็เป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ backlight ด้วยขอบจอทั้งสี่ด้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้างบางแล้วก็เป็นแบบ สิบหกต่อสิบ ด้วยนะครับส่วนบริเวณด้านบนของตัวจอเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องนะครับก็สามารถเลื่อนเปิดปิดกล้องเว็บแคมได้นะครับแล้วก็ตัวลำโพงของเขานะครับก็อยู่บริเวณที่ตัว top case นะครับหรือว่าอยู่ด้านบนนั่นเองก็ Optimize นะครับมากับ Dolby Audio ด้วยนะครับแล้วก็บริเวณฝั่งขวามือของตัวเครื่องนะครับก็คืออยู่ที่บริเวณด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับหรือว่าตัว Fingerprint Sensor ด้วยนะครับก็คือสามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานตัวเครื่องได้เลยนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวสเปคกันบ้างนะครับสำหรับสเปครุ่นนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็มาพร้อมกับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู เป็น ซี พี ยู หก Core สิบสอง Thread นะครับตัว RAM เนี่ยเป็น แปด กิกะไบต์ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ bus ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบหก เลยนะครับตัว Storage นะครับก็มาพร้อมกับขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ส่วนตัวการ์ดจอนะครับก็มาพร้อมกับ เอ พี ยู นะครับหรือว่าการ์ดจอ on board อย่างตัว เอ เอ็ม ดี Radeon Vega เจ็ด ส่วนตัวจอนะครับก็จะได้ความละเอียดที่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ นะครับก็คือเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเลยว่าตัวนี้เนี่ยได้จอที่เป็นอัตราส่วน สิบหกต่อสิบ นะครับก็แน่นอนนะครับเป็นจอ ไอ พี เอส แล้วก็ Touch Screen ได้ ส่วนตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi หก นะครับแบตเตอรี่เป็น สาม เซลล์ ห้าสิบสองจุดห้า วัตต์ hour นั่นเอง ทีนี้มาดูเรื่องตัวพอร์ตกันบ้างนะครับสำหรับตัวพอร์ตนะครับก็เริ่มที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ บี นะครับหนึ่งช่องนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type C ที่เป็น Power Delivery ในตัวด้วยนะครับก็คือสามารถชาร์จผ่าน Type C ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็น Audio Combo Jack นะครับ สามจุดห้า มิล หนึ่ง ช่องนั่นเอง ส่วนบริเวณด้านขวานะครับก็จะเริ่มที่ ยู เอส บี Type A นะครับ สามจุดสอง จำนวน สอง ช่องนะครับแล้วก็ส่วนท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นตัว เอส ดี Card Reader นะครับจำนวน หนึ่ง ช่องนั่นเองสำหรับตัวราคากลางของรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับประกันเนี่ยได้เป็น On-Site Service สาม ปีด้วยนะครับก็คือซ่อมถึงบ้าน สาม ปีเต็มสำหรับตัว Lenovo Flex ตัวนี้นะครับแล้วก็จุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นสำหรับตัวนี้เลยเนี่ยก็แน่นอนนะครับในเรื่องของการรับประกันที่เป็น On-Site Service สาม ปี แล้วก็ได้เรื่องตัว ซี พี ยู ที่เป็น Gen ใหม่ด้วยนะครับก็เป็น ซี พี ยู Gen ใหม่ล่าสุดนะวันที่ลงคลิปเลยนะครับสำหรับ เอ เอ็ม ดี เจ็ดพัน Series สุดท้ายเลยนะครับก็ได้ Type C ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับก็สามารถชาร์จผ่านตัวนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถ transfer ข้อมูลได้นั่นเอง ส่วนจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดสังเกตก็แน่นอนนะครับพวกซีรีส์ slim เล็กๆบางๆนะครับทัชสกรีนได้ส่วนใหญ่นะครับใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถอัปเกรดแรมได้นะครับแต่ก็มีบางรุ่นนะครับที่ใน rate ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน อะไรอย่างนี้นะครับเริ่มมีการใส่เมนบอร์ดที่สามารถอัปเกรดแรมได้ให้เห็นกันแล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังสูงสุดที่ สิบหก กิกะไบต์ ก็อาจจะมีเป็น onboard หนึ่งช่องนะครับแล้วก็มีสล็อตว่างอีกหนึ่งช่องอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดใครที่ใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับใช้งานหนักนะครับ multitasking ค่อนข้างเยอะนะครับเปิดหลายแท็บถ้าเกิดเพิ่มงบได้ก็แนะนำให้เพิ่มอีกประมาณ สองถึงสามพัน บาทไปรุ่นที่เป็นแรม สิบหก จิกไปเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่ใช้งานทั่วไปนะครับก็ต้องบอกว่า ซี พี ยู ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วนะครับแล้วก็แรม แปด จี บี นะครับก็เป็นแรมในระดับเริ่มต้นพื้นฐานก็สามารถใช้งานเบาๆทั่วๆไปได้แล้วนะครับสำหรับรุ่นที่ สาม ที่ผมจะแนะนำนะครับ รุ่นนี้ก็มาจากทาง ASUS นะครับ เป็นซีรีส์ VivoBook เอส สิบสี่ Flip นั่นเอง รหัสรุ่นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว ที เอ็น สามสี่ศูนย์สอง คิว เอ ลงท้ายด้วย แอล แซด เจ็ดศูนย์เจ็ด ดับเบิลยู เอส นะครับ ในส่วนตัว Top Case นะครับ แล้วก็บริเวณ Bottom Case ของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นพลาสติกนะครับทั้งหมดเลย แต่ว่าได้ฝาหลังเป็นอลูมิเนียม ส่วนด้านบนตัวจอนะครับก็มีเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องนะครับมาให้ แล้วก็มีออปชันตัวเลขนะครับบริเวณ Touchpad นะครับก็คือสามารถกดเปิดตัวเลขนะครับที่มุมบนขวามือใช้งานได้เลยนะครับให้ feeling ในการใช้งานนะครับคล้ายๆกับ Number Pad ใน สิบห้า นิ้วที่อยู่ด้านขวามือนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเขาก็ย้ายมาอยู่ที่ Touchpad นั่นเองนะครับแล้วก็บริเวณ Touchpad ด้านบนซ้ายนะครับสังเกตว่าจะมีปุ่มเล็กๆนะครับอีกปุ่มหนึ่งที่ใช้ในการเปิดเครื่องคิดเลขนะครับก็คือเราสามารถสไลด์ขวาแล้วเครื่องคิดเลขจะขึ้นมาให้เราใช้งานได้ทันที ส่วนคีย์บอร์ดนะครับก็มาพร้อมกับคีย์บอร์ดสีดำนะครับฟอนต์สีขาวก็ keycap ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็มีไฟ backlight ที่บริเวณคีย์บอร์ดด้วยนะครับส่วนปุ่ม power เนี่ยก็จะมี fingerprint sensor ซ่อนอยู่ด้านในนะครับก็สามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานตัวเครื่องผ่านปุ่ม power ตัวนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนตัวสเปครุ่นนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็มาพร้อมกับตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอช นะครับ เป็น ซี พี ยู หก Core สิบสอง Thread นั่นเอง ตัว RAM เนี่ยได้เป็น แปด กิกะไบต์ หนึ่ง ช่องนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ on board แล้วก็เป็น แปด จี บี นะครับ ก็คือรวมเป็น สิบหก จิกนั่นเองนะครับ ส่วนตัว bus เนี่ยก็อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ ตัว Storage นะครับก็มาพร้อมกับความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะครับ ส่วนตัวการ์ดจอนะครับก็มาพร้อมกับ เอ พี ยู นะครับ หรือว่าการ์ดจอ on board จากทาง เอ เอ็ม ดี เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon Vega แปด นะครับ แล้วก็เรื่องตัวความละเอียดจอนะครับก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หรือว่าเป็นตัว ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ นั่นเองนะครับ ได้อัตราส่วนอยู่ที่ สิบหก ต่อ สิบ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็น Panel ไอ พี เอส Touch Screen ได้นะครับ ตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi หก นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเป็น สาม เซลล์ได้เป็น ห้าสิบ วัตต์ hour นะครับ ในส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อรุ่นนี้นะครับก็เริ่มที่บริเวณฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ จำนวน หนึ่ง ช่องนะครับ ส่วนบริเวณด้านขวามือนะครับก็จะเริ่มที่ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง ช่องนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับที่เป็น Power Delivery นะครับ แล้วก็เป็น Display Port ด้วยก็คือสามารถชาร์จผ่านตัว Type C ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถต่อจอแยกได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวท้ายสุดนะครับก็เป็น Audio Combo Jack สามจุดห้า มิล หนึ่ง ช่องนั่นเอง ในส่วนตัวราคากลางของรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับประกันได้เป็น สอง ปี Carry In แล้วก็มีเรื่องตัวประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรกนะครับส่วนจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นสำหรับรุ่นนี้นะครับก็หนึ่งเลยคือได้ ซี พี ยู เป็นตัวเกรด gaming นะครับก็คือเป็น H Series นั่นเองรองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนะครับตัดต่อรูปภาพนะครับแล้วก็ได้แรมมากถึง สิบหก กิกะไบต์นะครับมี Number Pad ที่บริเวณ Touchpad ด้วยนะครับคือออปชันตัวนี้เนี่ยมันยังแตกต่างจากรุ่นอื่นค่อนข้างเยอะนะครับในรุ่นอื่นยังไม่ค่อยหาเจอเท่าไหร่นะครับกับออปชันตัวนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดแยกเนี่ยเราก็ต้องมากดด้านบนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราพิมพ์ไทยอยู่เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นอิงก่อนนะครับถึงจะพิมพ์ตัวเลขได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวเลขที่บริเวณ touchpad เนี่ยก็สามารถกดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อิงหรือไทยอะไรยังไงอยู่นะครับก็สามารถกดตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว number pad ด้านล่างนะครับส่วนจุดสังเกตสำหรับรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนครับได้ความจุที่ไม่ได้เยอะมากเลยนะครับเป็นตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เท่านั้นเองก็เหมาะสำหรับคนที่เก็บข้อมูลที่ไม่ได้เยอะมากนะครับไฟล์เอกสารต่างๆนะครับไฟล์รูปภาพนะครับทั่วๆไปถ้าเกิดใครที่ต้องการเยอะกว่านี้ ห้าหนึ่งสอง นะครับก็อาจจะต้องไปซื้อ external ต่างๆมาใช้นะครับอาจจะต้องพกพาตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครใช้ความจุที่เยอะกว่านี้นะครับหรือบางคนนะครับอาจจะไปเก็บในคลาวด์ตรงนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็มาถึงในรุ่นที่สี่ของเรานะครับรุ่นที่สี่ก็เป็น ASUS เช่นเดิมนะครับกับซีรีส์ VivoBook สิบสาม Slate โอ แอล อี ดี นะครับตัวรหัสรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว ที สาม สาม ศูนย์ สี่ จี เอ นะครับลงท้ายด้วย แอล คิว สาม สี่ หก ดับเบิลยู เอส นั่นเองสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีลักษณะการใช้งานเนี่ยคล้ายๆกับพวกแท็บเล็ตเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแท็บเล็ตส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น Android อยู่แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด นะครับก็เหมือนกับโน้ตบุ๊กอื่นๆทั่วๆไปนะครับสามารถลงโปรแกรมต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Microsoft Office หรือว่าเป็นพวก Adobe ต่างๆในส่วนตัว Office เนี่ยเขาก็มีแถมมาให้ในเครื่องด้วยนะครับเป็น Word เป็น Excel PowerPoint เป็น Office Home นะครับ and Student เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็สามารถแยกออกจากตัวจอได้นะครับก็คือจะเชื่อมต่อผ่าน magnet นะครับเป็นแม่เหล็กรวมไปถึงตัวชิ้นส่วนที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับก็สามารถปรับองศาต่างๆของการใช้งานได้นะครับส่วนตัวกล้องตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกล้องหน้านะครับแล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับก็คือสามารถใช้กล้องหลังเนี่ยถ่ายภาพได้เลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวลำโพงที่มาพร้อมกับลำโพงสี่ตัวด้วยนะครับเป็นระบบ Dolby Atmos นั่นเองสำหรับตัวสเปครุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม เอ็น สามร้อย นะครับก็เป็นเจนใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือประมาณ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับก็จะได้เป็น ซี พี ยู แบบ แปด Core แปด Thread ด้วยนะครับส่วนตัว RAM เนี่ยเป็น แปด กิกะไบต์ นะครับ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับเป็น on board ก็คือจะไม่สามารถอัปเกรด RAM ได้นะครับส่วนบัสเนี่ยก็ได้เป็น สี่พันแปดร้อย นั่นเองตัว Storage นะครับก็ได้เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะครับก็ลักษณะก็จะคล้ายๆพวก ROM ของมือถือใกล้ๆกันนะครับส่วนตัวการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอ on board อย่าง Intel ยู เอช ดี Graphics นะครับตัวจอเนี่ยขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วมาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับได้เป็น panel แบบ โอ แอล อี ดี นะครับแล้วก็รองรับเรื่องของตัว เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับความเที่ยงตรงของสีเนี่ยก็ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ บี สาม แล้วก็ผ่านมาตรฐานในเรื่องของตัว Pantone Validate ด้วยนะครับสำหรับตัว Wi-Fi รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi หก นะครับแบตเตอรี่เป็น สอง เซลล์ ห้าสิบหก วัตต์ hour นะครับแบตเตอรี่เนี่ยได้แค่ สอง เซลล์ก็จริงนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่า ที ดี พี ของ ซี พี ยู เนี่ยแค่ เจ็ด วัตต์เท่านั้นเองทีนี้สำหรับในเรื่องตัวพอร์ตนะครับก็เริ่มที่บริเวณฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมี Audio Combo Jack นะครับ สามจุดห้า มิล หนึ่ง ช่องนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type C นะครับที่สามารถต่อจอได้นะครับแล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับส่วนท้ายสุดนะครับก็จะเป็น Micro เอส ดี Card Reader นะครับหนึ่งช่องนั่นเองแล้วก็จะมีบริเวณด้านบนนะครับบริเวณด้านบนฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับที่สามารถต่อจอได้แล้วก็ชาร์จแบตได้เช่นเดียวกันกับ ยู เอส บี ที่อยู่บริเวณฝั่งด้านข้างนะครับส่วนตัวราคากลางของรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นหก พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ได้ประกันเป็น สอง ปีเป็น Carry In นะครับแล้วก็มีประกันอุบัติเหตุให้ หนึ่ง ปีแรกด้วยนะครับและทีนี้สำหรับจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นสำหรับรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนนะครับก็คือในเรื่องของตัวจอที่ได้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับผ่านมาตรฐานที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Pantone นะครับที่รองรับนะครับเรื่องของสีที่มาตรฐานระดับภาพยนตร์อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เรื่องตัว VESA นะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวสีดำนะครับที่แสดงได้ค่อนข้างดีนั่นเองก็คือเป็นตัว True Black ห้าร้อยนะครับรวมไปถึงนะครับมาตรฐานในการถนอมสายตาต่างๆนะครับจาก Turf Brightland นะครับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ได้ตัวลำโพงนะครับถึงสี่ตัวนะครับก็ต้องบอกว่า Perfect สำหรับคนที่เอาไปใช้งานด้าน Entertain แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง เอช ดี อาร์ นะครับหรือว่าดูหนังที่รองรับเกี่ยวกับพวก Dolby Vision ต่างๆนะครับจากสเปคเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานตรงนั้นได้ดีเลยนะครับแล้วก็ได้เรื่องตัว ซี พี ยู ที่เป็น gen ใหม่นะครับแน่นอนว่ามาพร้อมกับการกินไฟที่ค่อนข้างน้อยนะครับทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยอยู่นานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เรื่องตัว core ตัว thread ที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับก็เหมาะทั้งการใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็การใช้งานที่หนักขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็ทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวปากกาด้วยนะครับที่ได้เป็นปากกา สี่พันเก้าสิบหก ระดับแล้วก็เปลี่ยนหัวได้นะครับเขาก็จะมีหัวด้านในให้เปลี่ยนนะครับหัว H นะครับหัว เอช บี นะครับต่างๆเพื่อที่ว่าเราจะได้ลงน้ำหนักได้นะครับหนาบางนะครับเส้นหนาเส้นบางต่างๆนี่ก็สามารถใช้งานกับปากกาตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ก็จริงๆแล้วนะครับปากกาตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ ASUS Flip ในหลายๆรุ่นด้วยนะครับอย่างเช่นรุ่นก่อนหน้าที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็ใช้ปากกาตัวเดียวกันนะครับก็คือเป็น ASUS Pen สองจุดศูนย์ นี่แหละนะครับส่วนจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดสังเกตนะครับก็แน่นอนนะครับความจุที่ค่อนข้างน้อยนะครับสองร้อยห้าสิบหกจิกอันนี้ถ้าเกิดรวม Windows นะครับรวมโปรแกรมพื้นฐานในเครื่องเนี่ยก็น่าจะเหลือประมาณสักสองร้อยจิกอะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่เขาก็มีตัว Micro เอส ดี Card Reader มาให้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากเพิ่มความจุก็สามารถไปหาตัว Micro เอส ดี Card Reader มาใส่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญเลยก็คือไม่มีพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับถ้าเกิดใครที่ใช้งาน ยู เอส บี Type A เนี่ยก็อาจจะต้องหาตัว โอ ที จี มาต่อเพิ่มนะครับก็อาจจะทำให้การพกพาเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าในกล่องเนี่ยเท่าที่ผมไปดูในเว็บไซต์มาเขาก็แถมเป็น slip case มาให้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่พก โอ ที จี ด้วยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะใส่ slip case ของเขาได้นะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนตัวรุ่นที่ ห้า นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับแบรนด์ เอช พี กันบ้างนะครับก็เป็นซีรีส์ Pavilion เอ็กซ์ สามหกศูนย์ รหัสรุ่นเนี่ยก็จะเป็น สิบสี่ อี เค หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ที ยู นะครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับสีเงินทั้งเครื่องเลยนะครับวัสดุที่ได้ไปเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกที่เกรดค่อนข้างดีด้วย อันนี้โปรโมเตอร์ของ เอช พี เนี่ยเขาก็เคลมมาแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวบริเวณคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นสีเงินเช่นเดียวกันกับตัวเครื่องนะครับแต่ว่าตัวฟอนต์ตัวอักษรนะครับก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ backlight คีย์บอร์ดด้วยนะครับ keycap ที่ได้ไปนะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรดูค่อนข้างเต็มนิ้วเลยนะครับแล้วก็ touchpad ของเขานะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็อยู่บริเวณตรงกลางตัวเครื่องเลยด้วยนะครับสำหรับตัว touchpad นะครับทีนี้สำหรับตัว Fingerprint Sensor นะครับหรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือเข้าตัวเครื่องเนี่ยก็อยู่ที่บริเวณฝั่งขวามือด้านล่างของตัวเครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนลำโพงก็แน่นอนนะครับใช้เป็นตัว วี แอนด์ โอ นะครับตามสไตล์ของโน้ตบุ๊ก เอช พี ปากกาที่ให้มานะครับก็เป็นปากกา เอช พี Zenvo นะครับทีนี้สำหรับตัวส่วนสเปคนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสามห้า ยู นะครับเป็น ซี พี ยู สิบ Core สิบสอง Thread นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น ซี พี ยู Gen ใหม่ล่าสุดนะวันที่ลงคลิปเลยนะครับตัว RAM เนี่ยได้เป็น สิบหก กิกะไบต์ นะครับเป็นแบบ on board นะครับแล้วก็ bus เนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย นั่นเองนะครับตัว Storage ตัวนี้นะครับก็ได้ความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็น เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องตัวการ์ดจอนะครับก็จะเป็นตัว iGPU นะครับอย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics นั่นเอง ส่วนตัวจอเนี่ยก็มาพร้อมกับขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับแล้วก็ Panel ที่ให้มาก็จะเป็น Panel ไอ พี เอส นะครับแล้วก็แน่นอนว่าสามารถ Touch Screen ได้ด้วย ส่วนตัว Wi-Fi รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Wi-Fi หก นะครับแบตเตอรี่เป็น สาม เซลล์ สี่สิบสาม วัตต์ hour นะครับสำหรับในเรื่องตัวพอร์ตนะครับก็เริ่มที่บริเวณฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง จำนวน หนึ่ง ช่องนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type C นะครับที่รองรับในเรื่องของการชาร์จนะครับแล้วก็ต่อจอได้ด้วยนะครับส่วนท้ายสุดนะครับก็จะเป็นตัว Audio Combo Jack สามจุดห้า มิลจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวามือนะครับก็จะเริ่มที่ ยู เอส บี Type A นะครับ สามจุดสอง จำนวน สอง ช่องนะครับแล้วก็จะเป็น Micro เอส ดี Card Reader อีก หนึ่ง ช่องนั่นเอง ในส่วนตัวราคากลางณวันที่ลงคลิปสำหรับรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับประกันเนี่ยจะได้เป็น สอง ปีแบบ On Site Service นะครับก็คือซ่อมฟรีถึงบ้าน สอง ปีเลยนะครับและก็แน่นอนนะครับสำหรับจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นสำหรับตัวรุ่นนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวการออกแบบดีไซน์นะครับที่ดูค่อนข้างหรูหราเลยนะครับเป็นสีเงินทั้งเครื่องนะครับแล้วก็ touchpad เนี่ยค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็จุดสังเกตสำหรับผมเนี่ยมีอะไรไหมก็แน่นอนนะครับ ยู เอส บี Type A เนี่ยจะมีแค่ด้านเดียวเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมจะติดการใช้งานทั้งสองด้านเลยนะครับจริงๆมีสองด้านมันก็น่าจะดีกว่านะครับสำหรับตัว ยู เอส บี Type A นะครับแล้วก็มาถึงรุ่นที่ หก รุ่นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS อีกแล้วนะครับก็เป็น VivoBook Flip เอส สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับก็จะเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าที่ผมแนะนำเป็นรุ่นที่สามนะครับก็คือเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับบอดี้ทุกอย่างนี่เหมือนกันเลยวัสดุดีไซน์อะไรต่างๆก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวออปชันที่มีชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมนะครับเขาก็มีให้นะครับตัว Number Pad ที่ Touchpad ตัวนี้ก็มีให้ก็คือจะเป็นตัว ASUS VivoBook เอส สิบสี่ Flip ที พี สามสี่ศูนย์สอง พี เอ แอล แซด ห้าศูนย์สาม ดับเบิลยู เอส นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบอดี้แบบเดียวกันนะครับ part เดียวกันเลย ทีนี้สำหรับในส่วนตัวสเปคนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ เอช นะครับก็จะเป็นตัว ซี พี ยู สิบสอง Core สิบหก Thread เลยนะครับส่วนตัว RAM นะครับก็มาพร้อมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ นะครับเป็น แปด จิกแบบ on board มานะครับแล้วก็จะมี แปด กิกะไบต์ แยกอีก หนึ่ง สล็อตให้เลยนะครับตัว Storage นะครับก็มาพร้อมกับความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับเป็น พี ซี ไอ อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู นั่นเอง ส่วนตัวการ์ดจอนะครับก็เป็นตัว iGPU นะครับอย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics นะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยมีขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับสำหรับตัวอัตราส่วนหน้าจอนะครับก็อยู่ที่ สิบหก ต่อ สิบ นะครับความละเอียดเนี่ยได้เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ นะครับก็ได้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับคูณ หนึ่งพันสองร้อย Panel ก็แน่นอนนะครับเป็น ไอ พี เอส นะครับแล้วก็สามารถ Touch Screen ได้นั่นเอง ส่วนตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi หก เป็นแบตเตอรี่ สาม เซลล์นะครับขนาด ห้าสิบ วัตต์ hour นะครับสำหรับในเรื่องตัวพอร์ตรุ่นนี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ จำนวน หนึ่ง ช่องนะครับส่วนบริเวณด้านขวานะครับก็เริ่มที่ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง จำนวน หนึ่ง ช่องนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type A นะครับ สามจุ มจุดสอง จำนวน หนึ่ง ช่อง ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นตัว Power Delivery นะครับหรือว่าสามารถใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จไฟต่างๆนะครับแล้วก็สามารถต่อจอแยกได้นั่นเองนะครับส่วนท้ายสุดนะครับก็จะมาพร้อมกับ Audio Combo Jack สามจุดห้า มิลจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับส่วนราคากลางณวันที่ลงคลิปของรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ได้เป็นประกัน สอง ปีนะครับแล้วก็พร้อมกับประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรกนั่นเอง ส่วนตัวจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็แน่นอนแหละนะครับในเรื่อง ซี พี ยู ที่ได้เป็นเกรด Gaming นะครับเป็น ซี พี ยู ตัว H Series นะครับก็ต้องบอกว่ารองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับหรือว่าการใช้งานด้านกราฟิกต่างๆนะครับตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอนะครับก็ต้องบอกว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของออปชันใน body ตัวนี้นะครับที่มีพวก number pad ที่บริเวณ touch pad มาให้นะครับซึ่งตัวอื่นก็ยังไม่ค่อยมีตรงนี้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีให้นะครับส่วนจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดสังเกตนะครับก็แน่นอนนะครับยังมีพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาให้อยู่นะครับจำนวน หนึ่ง ช่อง ราคาก็โดดไป สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับแต่ก็ยังมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาให้นะครับจริงๆแล้วราคาที่เปิดตัวนะครับผมก็เห็นอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ต้นๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาล่าสุดที่ผมไปเช็คตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ตามหน้าร้านเนี่ยก็ปรากฏว่าเหลืออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ก็ยังมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาให้อยู่นะครับจริงๆก็ไม่ควรจะมีแล้วนะครับสำหรับตัวราคานี้แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับเอาไปต่อเมาส์ก็อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะครับเวลา transfer ก็อาจจะไปใช้ตัว ยู เอส บี สามจุดสอง แทนก็ได้นะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ หก รุ่นในคลิปนี้ที่ผมแนะนำไปนะครับผมก็จะมา recap สั้นๆเล็กๆน้อยๆอีกรอบนึงนะครับว่ารุ่นไหนเนี่ยเขาแรงที่สุดนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในหลายๆด้านที่สุดนะครับก็แน่นอนแหละนะครับจากที่ผมไปทดสอบนะครับ ซี พี ยู นะครับกับโปรแกรม ซี พี ยู แซด นะครับก็ปรากฏว่าตัว ไอ ห้า Gen สิบสาม นะครับหรือว่าตัว ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ เอช กับ ASUS VivoBook เอส สิบสี่ Flip ที พี สามสี่ศูนย์สอง เนี่ยก็ปรากฏว่าตัว Multi Core นะครับแล้วก็ Single Core เนี่ยทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเป็น ซี พี ยู เกรด Gaming นะครับอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิดใครเอาไปใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับก็แนะนำเป็น ซี พี ยู H Series อย่าง Intel Gen สิบสาม ก็น่าเล่นนะครับหรือว่ารองลงมานะครับอย่างตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ ห้าพันแปดร้อย เอช ถ้าเกิดใครที่มีงบอาจจะไม่ได้ถึง สามหมื่น นะครับอยากได้งบที่มันประหยัดลงมาหน่อยก็อาจจะมองเป็นตัว เอ เอ็ม ดี ก็ได้นะครับอย่างตัว ที เอ็น สามสี่ศูนย์สอง นะครับเป็นซีรีส์ VivoBook Flip เอส สิบสี่ เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้เป็นตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เท่านั้นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครนะครับที่บอกว่าอยากใช้งานได้ยาวๆนะครับอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะครับแบตเตอรี่นานๆเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ASUS VivoBook Slate เนี่ยกินไฟน้อยที่สุดนะครับแค่ เจ็ด วัตต์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ซี พี ยู เป็น ไอ สาม Gen ล่าสุดนะครับอย่างตัว ไอ สาม เอ็น สามร้อย ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ากินไฟน้อยมากๆนะครับแค่ เจ็ด วัตต์เท่านั้นเองนะครับแน่นอนว่าแบตเตอรี่ของเขาก็ต้องอยู่ได้ค่อนข้างยาวนานนั่นเองนะครับส่วนที่นี้นะครับ ซี พี ยู ที่ทำคะแนนได้ ต่ำที่สุดเลยนะครับแน่นอนว่าเป็น ไอ สาม Gen สิบเอ็ด อย่างตัว ไอ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า จี สี่ นะครับที่มาพร้อมกับตัว ASUS Expert Book นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ไม่แรงนะครับแค่ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับแล้วก็ได้ ซี พี ยู ระดับนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใครที่นำไปใช้งานทั่วๆไปนะครับอาจจะเป็น Word นะครับแล้วก็ Excel หยอดตัวเลขนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็มองว่ายังน่าเล่นอยู่นะแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้งานหลากหลายหน้าต่างพร้อมๆกันนะครับ สี่ห้า หน้าต่างก็อย่างที่ได้บอกไปเลยนะครับว่าอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของตัวแรมหน่อยนะครับถ้าเกิดใครใช้งานประมาณที่จริงๆนะครับแล้วก็เพิ่มงบได้ก็อาจจะไปมองเป็น Lenovo ก็น่าเล่นกว่านะครับหก Core สิบสอง Thread Ryzen ห้า Series เจ็ดพัน ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคจากคะแนน Benchmark เนี่ยก็ถือว่าไม่เลวนะครับคะแนนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องลองไปพิจารณากันดูนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ชอบ body เบาๆหรูหราหน่อยนะครับก็ เอช พี Pavilion เนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น body ที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับกับ เอช พี Pavilion นะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของแต่ละคนเลยนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบสีเดียวกันทั้งเครื่องก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับสำหรับ เอช พี Pavilion ตัวนี้นะครับส่วนตัวโปรแกรมพื้นฐานอย่าง Microsoft Office Home and Student นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกรุ่นที่ผมแนะนำมาในคลิปนี้เนี่ยมีทุกรุ่นเลยก็คือจะมีตัว Word นะครับ Excel PowerPoint นะครับแล้วก็ OneNote มาให้ในเครื่องนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วมีในเครื่องพร้อมใช้งานระยะยาวตลอดชีพเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำ หก โน้ตบุ๊ก ทู in วัน จอทัชสกรีนนะครับในงบประมาณไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับอัปเดตล่าสุดเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการเลือกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อหน้าร้านนะครับหรือว่าการซื้อผ่านลิงก์ออนไลน์ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับ S-DIMENSION ด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการเลือกซื้อจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับก็เช่นเดิมนะครับสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดผมรู้ตรงไหนเนี่ยจะรีบไปตอบให้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยากได้คำถามเชิงลึกนะครับอาจจะมีรูปภาพมาประกอบก็ลองเข้าไปโพสต์ถามที่กลุ่ม S-DIMENSION ได้เลยนะครับผมก็จะมีลิงก์กลุ่มไว้อยู่ที่ด้านล่าง description นะครับก็เข้าไปจอยกันในกลุ่มแล้วก็ไปตั้งโพสต์คำถามกันได้เลยนะครับก็อาจจะมีทางผมเข้าไปตอบเองนะครับหรือว่าจะมีเพื่อนๆสมาชิกช่วยกันตอบอันนี้ก็ได้เหมือนกันยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับกลุ่ม S-DIMENSION นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณหนึ่งวิวของทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ในคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาแนะนำนะครับมีอะไรมารีวิวก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ